สวัสดีจ้าพี่มูกลับมาแล้วนะคะ ตามคำที่เพื่อนๆได้โหวตมาให้นะคะ ระหว่าง King of Hormone กับ King of Antioxidant นะคะ ก็จะมีเพื่อนออนเพื่อนคอน แล้วก็น้องมินนะคะ แล้วก็คนอื่นๆ รวมแล้วก็ประมาณ สาม คนนะคะที่ได้คอมเมนต์มา แต่ว่ามันก็มากเกินพอแหละที่จะทำให้พี่มูทำคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ Antioxidant ใช่ไหมได้เลยจัดให้ ทุกอย่างที่มูจะพูดนี้ไม่ได้คิดเองนะคะ มีหนังสือ แล้วก็แหล่งอ้างอิงที่สามารถศึกษาได้เลยจากการที่มูเรียน Master of Anti-Aging and Regenerative Medicine มานะคะ ความรู้ก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าหนูแม่อาจจะต้องมีการใช้คู่มือนะคะในการในการพูดในครั้งนี้ Antioxidant ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Antioxidant เราต้องมารู้ก่อนว่าทำไมเราถึงต้องการมัน Antioxidant คืออะไร เบื้องต้นเลยต้องมารู้ก่อนอนุมูลอิสระ Antioxidant เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แต่เราจะต้องรู้ว่าแล้วสารอนุมูลอิสระมันคืออะไร ใครรู้บ้าง ตัวอนุมูลอิสระค่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า Free radical มาจากอะไร ในหนึ่งโมเลกุลของเซลล์แต่ละเซลล์นะคะ เซลล์จะประกอบด้วยอะตอม ในแต่ละอะตอมก็จะมีโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอน อันนี้ความรู้สมัยมัธยมนะคะ อิเล็กตรอนตัวนี้จะต้องจับคู่กับอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองเสถียรค่ะ คราวนี้เราก็กลับไปย้อนดูเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ เซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะตอมหลายๆอะตอมเลย และในหนึ่งอะตอมก็จะมีโมเลกุลอยู่สามตัวค่ะ คือมีโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน โปรตอนนี่เป็นประจุบวก นิวตรอนอันนี้เป็นประจุลบนะคะ แล้ว การที่อะตอมต่างๆจะมา bonding มาสัมพันธ์กันเนี่ย ตัวอิเล็กตรอนค่ะ เขาจะต้องคู่กัน เขาเรียกว่า pair จับคู่กัน มันถึงจะทำให้อะตอมนั้นเสถียรเป็นสายยาว แต่ถ้า อะตอมตัวไหนที่ขาดอิเล็กตรอนไป อิเล็กตรอนเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่รอบเป็นวงกลมค่ะ ทำให้เกิดพลังงานเกิดขึ้น ถ้าอิเล็กตรอนตัวใดตัวหนึ่งสูญเสียไป ตัวนั้นเขาจะเรียกว่า unpaired electron คืออิเล็กตรอนที่ไม่มีคู่ แล้วมันมีความสำคัญยังไงตัวนี้แหละ ตัวอะตอมที่มีอิเล็กตรอนที่ไม่มีคู่ อันนี้เขาเรียกว่า free radical ซึ่งจะอันตรายยังไง ตัว free radical นี้ก็จะพยายามไปดึงอิเล็กตรอนของอะตอมตัวข้างๆค่ะ เป็น dynamic effect ไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดการทำลายเซลล์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เกิดก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายเกิดขึ้นนะคะ นี่เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนเขาแย่งชิงกันค่ะทุกคน ต่างคนก็อยากได้อิเล็กตรอนเพื่อทำให้ตัวเองเสถียรทำให้ตัวเองมีคู่ เพราะฉะนั้น free radical ในร่างกายของเราจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งขณะที่เรายืนเดินนั่งนอนกินข้าวออกกำลังกาย เพราะเรามีการเคลื่อนไหว อิเล็กตรอนก็จำเป็นที่จะต้องมีการเคลื่อนไหวด้วย มันเป็นเรื่องปกติมาก อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมา ทำยังไงถึงจะให้ Free radical เหล่านี้มันเกิดน้อยลง คือในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีปฏิกิริยารับและเสียอิเล็กตรอนอยู่ประจำต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ปฏิกิริยาที่ร่างกายเสียอิเล็กตรอนเขาเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ oxidation oxidative stress เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังทีหลัง ก็คือการเสียอิเล็กตรอนไปจากการที่ถูกคนอื่นเขาแย่งไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็น dynamic effect ไปเรื่อยๆ เป็นการทำลายเซลล์แต่ละเซลล์ของเราลงไปทุกวัน แล้วทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพอมี อนุมูลอิสระหรือ Free radical แล้ว เราก็จะต้องทำยังไงให้ร่างกายมี Free radical น้อยที่สุด ซึ่งการที่จะไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าร่างกายของเราก็เสื่อมแก่เหี่ยวตายไปทุกๆวันนะคะ เราก็จะต้องมาทำการป้องกันค่ะทุกคน โดยการรับสารที่มี antioxidant ค่ะ antioxidant มีหลายตัวมาก และแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาพูดว่าตัวไหนคือ King of Antioxidant ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่รอฟังอยู่ ปักหมุดไว้เลยนะคะ เจอกันแน่นอน King of Antioxidant ดีมาก และทุกคนควรที่จะต้องหามารับประทานไว้นะคะ พลาดไม่ได้เลย เจอกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ down below ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้มู่ในคลิปถัดไปค่ะ แล้วใครอยากฟังเรื่องอะไรช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อย เดี๋ยวมู่จะได้ไปหาความรู้มาให้นะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ